และวันนี้นะครับอยู่ในรายการถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey และผมนะครับแขกรับเชิญพิเศษวันนี้นะครับก็คือคุณเจมส์จิรายุนั่นเอ
เอ๊
ง
พี่เจมส์จำได้ไหมตอนที่ถ่ายสิ่งนี้
ะ
กระเทาะตัวตน
กระท้อตัวตนดิ
กระเทาะตัวตน
ซุปตาสายฟ้าแล
เอ
บ
อ
เจมส์จิรายุ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อก่อนเขามาที่นี่บ่อยนะอาจารย์
อ๋อมานอนเล่นอยู่ที่นี่มานอน เอามานอนเล่น
อ๋อมานอนลา นี่เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
มันมาบุกห้องอาจารย์เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ท่านี้เอาท่านี้
อันแน่
อยากมี standee ตัวเองที่มหาลัยบ้างอะ สมัยนั้นทำไมเขาไม่ทำให้เราบ้างอะเป็นไงเขินไหม
เขินดิ
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey อ่ะไปเจนเปิดรายการ
มา เราเริ่ม
สวัสดีครับและนี่นะครับคือจี
ยังยังยังไม่ไม่
พี
ได้
ไม่ใช่เจนไม่ไม่ใช่เจม
อ๋อมันมันใกล้เคียงไงพี่
ดีให้พี่เจมส์เปิดให้เลย
ใช่เจนเจนอ่า
มันใกล้เคียงไง
พี่เจมส์เปิดให้เลย
สวัสดีครับทุกคนและวันนี้นะครับอยู่ในรายการถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey และผมนะครับแขกรับเชิญพิเศษวันนี้นะครับก็คือคุณเจมส์จิรายุนั่นเอ
เอ๊
ง เพราะว่าปกติรายการเราเนี่ยก็จะมีพี่เผือกกับพี่เจนที่จะพาไป
ะ ครับ
survey ที่ต่างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็พิเศษนิดนึงเพราะว่ามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นเองครับผม
ครับ
แล้วเป็นพิธีกรไปแล้วอะ
พิเศษซ้อนพิเศษเป็นเชื่อไหมว่า
ไม่ออกรถเหรอ
สิ่งเดียว สิ่งที่ทำมาเมื่อกี้เนี้ยดีกว่าที่เรา
ครับผม
ที่เราทำมาตลอด
ทำมาทั้งหมด
วันนี้เราจะไปดู วิถีชีวิตของพี่เจมส์สมัยเรียนหน่อย ได้ข่าวว่าเป็นนักเรียนทุนดีเด่น
โอ้โห
เป็นนักตั้งใจ
โอ้โห
โอ้โห
เรียน
คือเคมจะไม่กล้ากลับไปมหาลัยเลย
เออ
คือไม่ได้ถึงกับแบบเด็กเรียนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ พอจะเอาตัวรอดได้
ห้องที่ไปประจำคือห้องอาจารย์
โดนเรียกเปล่า
อันนี้เข้าไปในแง่ไหนคะ
เราติดแบบถ่ายนู่นถ่ายงานอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าขอแบบอาจารย์นะครับแบบไม่ได้จริงๆครับไปคุยใช่ส่วนใหญ่ก็จะให้บ้างไม่ให้
อ่า เข้าไปคุยเข้าไปขอ เข้าไปลา
ให้
บ้าง
นิดนึง
บ้างไม่ให้บ้าง
แล้วก็จะโดนซัดกลับมาบ้างอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
ก็เป็นธรรมดา
ได้ถ้าอย่างนั้นเรามุ่งหน้า
คราวหน้า เดี๋ยวไปได้เลย
มหาวิทยาลัยรังสิต
พี่เจมส์จำทางได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเข้าเมืองเอกปุ๊บผมจำทางได้เลย
เมื่อก่อนก็ก็มากับโบบ่อยเหมือนกันที่มอรังสิต
เฟี้ยวเลย มาทำอะไรครับ
เอ่อหาเพื่อนหาเพื่อน
แล้วเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยไหมครับ
เพื่อนอยู่หอแถวๆนั้นใช่ใช่
อยู่หอ แล้วแล้วตอนที่ไปหาเพื่อนนี่ไปหานอกหอหรือไปหาในหอครับ
เอ่อจำได้ว่ารอโบอยู่นอกหอนะแต่โบเข้าไปในหอ
อ๋อ
โยนเหรอ
เออเรารออยู่แหละ
นานเหมือนกัน
นี่ไง
อันนี้เหรอครับ
นี่แหละทางอ่ะ
ทางเข้าเมืองเอกใช่ปะ
นี่ไงป้ายมหาลัยรังสิต
ไอ้
อ๋อโอเคโอเค
เบลอเลย
เนี่ย
โอเค
ตอนสมัยเรียนพี่เจมส์ได้ออกมาโซนโซนนี้บ้างไหมคะ
ผมไม่ได้ใช้ชีวิตแถวนี้ครับซอยนี้
ใช่ คือตอนนั้นทำงานแล้วถูกไหม
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มพี่มันคือช่วงคุณชายเลยเริ่มเจียดเวลาเริ่มมาเรียนด้วยแล้วก็ไปถ่ายด้วย
แสดงว่าพี่เจมส์เข้าวงการตั้งแต่ปีหนึ่งเลยป่ะคะ
ใช่ครับ
ปีหนึ่ง
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมเรียนอยู่คณะนิเทศวิทยุโทรทัศน์ครับ
โอ้ตรงเป๊ะเลย
อ่าเรียนดีซี
ปีหนึ่งแล้วก็ไม่จบครับ
เฮ้ยโดนไล่ออกเหรอ
โดนไล่ออกเพราะว่าช่วงท้ายๆนี่เขาเริ่มถ่ายคุณชายกันค่อนข้างโหดขึ้นแล้วก็เลยติดองติดไออะไรไปเรื่อยๆเอ่อ
ติดไอก็
<coughs> ใช่ครับพี่ต้องมียาแก้ไอเลี้ยวขวา
อ๋อก็ป่วยช่วงนั้น ไงอ๋อไม่ไม่ติดตัวไอ
ใช่ใช่ครับใช่แล้วตอนนั้นก็เลยมีความคิดว่า
ตัวไออ่ะ
อยากจะลองไปศึกษาอีกคณะหนึ่งก็เลยย้ายสายเลยจากนิเทศศาสตร์เนี่ยย้ายไปที่คณะบริหารธุรกิจครับ
แล้วได้อะไรติดไม้ติดมือไปไหมหมายถึงเกรดเก่ามันไม่ต้องไปเรียนใหม่หรือยังไง
ไม่เลยคือผมรีรหัสใหม่เลย
โอ้ไม่ได้โอนด้วยใช่ไหมคะ
เข้าใหม่เลยเหรอ
เข้าใหม่เลยรีรหัสใหม่เลยครับ เขาทำ
เออคุณเป็นคน
เขาทำกันแบบนี้ปะวะ
คือ เออเป็นคนตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวกันนะทำไมทำเพื่ออะไรหมายถึงว่า
reset เหรอ
set zero
set zero นะย้อนใหม่ประมาณปีหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับเรียกว่ารีรหัสใหม่
แล้วทำไมอ่ะก็เรียนตรงๆอยู่แล้วนี่
เราเริ่มเข้ามาเราก็เริ่ม เห็นมากขึ้นว่าอ๋อเราสามารถเรียนรู้สิ่งนี้จากจากการทำงานได้แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราเราอยากทำธุรกิจอะอย่างน้อยอะเรามีพื้นฐานในติดตัวไว้อีกอีกขาหนึ่งอะ
เออ
อ่
เออเออ
มันก็อาจจะ
า
work นะ
ก็ก็จริงๆก็ก็ก็ดีนะแล้วก็จบบริหาร
แล้วก็จบบริหารธุรกิจครับ
โอเคสี่ปีเลยไหม
สี่ปีเลยครับพี่เพราะมันก็ข้ามมาปีแล้วก็ก็สี่ปีเถอะ
โอ้ เก่งนะทำงานไปด้วยเพราะตอนนั้นหลังจากคุณชายก็โอ้โหงาน
สี่ปีด้วย ใช่
พี่เจมส์จำได้ไหมตอนที่ถ่ายสิ่งนี้
กระเทาะตัวตน
กระท้อตัวตนดิก็
กระเทาะตัวตน
ซุปตาสายฟ้าแล
เออ
บ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมจำ
ลง
หน้าเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้แล้ว
นิตยสารจริง
นะ พอเรียนบริหารเรียนได้ดีไหม
เกรดก็โอเคครับกลางๆค่าเฉลี่ยก็ประมาณสามนี่แหละครับประมาณสาม
อ่า
แล้วพี่เจมส์มีได้กลับมหาลัยบ้างไหมคะ
กับล่าสุดนี้จำไม่ได้แล้วจริงๆครับจำได้เลยมีครั้งหนึ่งเขามีเป็นคอนเสิร์ตแบบการกุศลอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็มากับพี่ พี่ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
พี่หลังร็อกเคสตรา
พี่ใช่ครับพี่กบทรงสิทธิ์อะไรเงี้ยก็มา
กูต้องมานั่งเดาเพลงด้วยทำไมทำไมไม่พูดเป็นชื่อไปเลยอ่ะเออดีนะ
ไม่พูดชื่อ
มันที่ผมจำเพลงนี้ได้ขึ้นใจเพราะว่าผมจำได้ว่าพี่หลังเอาไมค์อยู่ที่เอวอะ
รู้จัก
แต่ว่าเสียงถึง
อ๋อดึงดึงลง
ดึงเงี้
เสียง
ดึงลง
ยดึงเงี้ยใช่แล้ว
ถึง
เออดึงลง
ก็แบบอย่างเงี้ยคิดถึงเธอแทบใจจะขา
<laughs> แล้ว โอ้แล้วเสียงมาเต็มเลยนะเออ
ดโอ้โห แบบ แบบผมนี่ขนหัวลุกเลยนะเนี่ยชอบมากเลยแล้วมัน
ใช่ใช่ ใช่มีพลัง
มันอยู่ในความทรงจำผมเลย
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็
มันเป็นวงเวียน
นี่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 ซ้ายซ้ายครับซ้าย
อ๋อ โทษโทษโทษ ฮะ เลยหรือเปล่าเหรอไม่รู้คือเจมส์จีพามาทางเนี้ย
ขับตามพี่เจมส์บอก
แล้วรู้ทางปะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้ดูมัวคุยกับพี่
อ๋อนี่ทางออกหมดเลยทางออกหมดเลย
ต้องกลับรถละ
ผมไม่พูดแล้ว
เออใช่แต่เขาบอกว่าพอเขาเข้าเมืองเอกนี่เขาโอ้โหเขามั่นใจมากเลย
เขารู้เลย
เข้าเมืองเอกปุ๊บผมจำทางได้เลยเขาบอกว่ามหาลัยรังสิตอีกห้าร้อยเมตรเราเลยมาไกลเนาะ
บอกว่าห้าร้อยเมตร ไม่ตรง
ไกลครึ่งโลอ่ะ ครึ่งโล
ตรงไหมครับพี่เข้ามหาลัยได้เลยวันนี้คือคณะผมครับมหา
อ่าคณะบริ
บริหารธุรกิจอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตึกคืออะไรนะครับ
คุณรู้เหรอ
น่าอายนะเอาจริงๆแล้ว
คุณรู้เหรอ
คิดดูดิถ้าเกิดว่าใครที่เรียนมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วเขาไม่เห็นผมเทปเนี่ย
ใช่
ทางซ้ายมือเนี่ยครับก็เป็นสนามกีฬาเป็นฟุตบอลนะครับแล้วก็
โคครับผม
ตรงนั้นน่ะจะเป็นหอประชุมใหญ่
ครับ
เวลารับปริญญารับที่นั่นฮะ
อ๋อ
อ่า เป็นหอประชุมใหญ่
เออเออ เออเริ่มมี story หน่อยที่คุณเรียนนี่เป็นบริหารร่างกายหรือว่าเป็นบริหาร
หอ เป็นเป็นบริหารกายกรรมฮะ
บริหารยามเช้าอย่างเงี้ยเหรอ
คุณต้องการอะไรจากชีวิตผมเนี่ยครับ
สมัยนั้นคุณมาเดินเนี่ยเดินไปเรียนอะไรเงี้ยสาวๆนี่หันฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเหลียวเหลียวเลยไหมเหลียวเลยไหม
เลย
อย่างเงี้ย
ฮึบฮึบฮึบอย่างเงี้ยเลยไหม
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยแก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 อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่มีไม่มี
นี่ภาพยนตร์ภาพยนตร์
อันนี้เป็นตึกนิเทศศาสตร์เลยครับเขาก็จะรวมๆกันอยู่ที่นี่อันนี้ก็เป็น
ครับครับ นี่เขาสร้างอะไรกันอยู่ฮะ
โรงละครโรง music อะไรเขาครับศาลาดนตรีสุริยเทพแล้วผมก็มามีโอกาสมาแต่อันนี้ตอนนั้นยังเป็นหญ้าอยู่
โอ้
ตอนนี้เป็นปู่
ตอน ตอนนี้เป็นปู่แล้วใช่ แล้วพี่จะเข้าตรงไหนครับ
เออไหนอะ
ทีมงานพี่จอดแล้วนะ
เขากันไว้ให้ข้างรถตู้อะ
ใช่
ข้างรถตู้ไหนอะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ที่ผ่านมา
ฮะ
เมื่อกี้
ฮะอะไรแล้วพี่ พี่ขับรถพี่ดูอะไรบ้างเนี่ย
อ้าวยังไงอะเราต้องกลับไปแล้วเหรอเออ
อันนี้คือเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราจะไปลง survey ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ไปกันต่อไม่คุณรายการคุณไม่มีส่งไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออ ไม่มีไม่มีเลยผมไม่มีอะไรเลยผมแบบ
ใช้ cut scene อย่างเดียว
ซื่อๆเหรอ
เดี๋ยวมันก็มีตัดชูมีควันมีอะไรมาขั้นแล้วเราก็ได้แล้ว
โอ้
มีตัดมีควัน
ทำงานกันง่ายเนาะสมัยนี้นะและนี่คือตึกหนึ่งครับผม อาคารที่ผมใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะมากๆนะครับที่นอกจากห้องเรียนก็ห้องนี้เลยครับ
ครับครับ ครับครับและที่มาของเสือทองตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้คือสมัยก่อนอ่ะตรงเนี้ยเขาจะมีสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะตอนที่ก่อสร้างกับมหาลัยอ่ะแล้วคือตอนนั้นอ่ะเขาก็มาเห็นว่าเฮ้ยมันมีเสืออยู่อยู่ตัวหนึ่งที่ยังที่ยังแบบคงล่าสัตว์อยู่ตรงแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เลยแบบเฮ้ย เห็นแล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบควรจะเป็นอนุสรณ์สถานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยสร้างสร้างไว้สร้างไว้
ไม่ต้องเชื่อครับเขาเป็นแค่ฮวงจุ้ยเฉยๆไป
อ๋อ ฟังตั้งนาน
แล้วเป็นคนที่เล่าอะไรแล้วดูน่าเชื่อถืออะ
ใช่ เออรู้ป่ะว่าเราอะเรามีความน่าเชื่อถือแต่เราทำลายมันอยู่ตลอดเวลาเข้าใจป่ะ
แต่แต่ทำแบบนี้ ใช่
ผมขอโทษครับผมจะไม่พูดอะไรเลอะเทอะอีกแล้วครับ
เข้าใจป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มาสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คิดถึงมากครับสวัสดีครับ
โอ้หายไปนานมากนี่ไงโอ้เมื่อก่อนเขามาที่นี่บ่อยแล้วอาจารย์
อ๋อมานอนเล่นอยู่ที่นี่มานอน
เอามานอนเล่น
อ๋อมานอนหลับไม่กล้าบอก
มันนอนหลับอยู่
อ๋อ
ว่าเราว่ามานอนหลับ
ที่ที่เขามานั่งสิงสถิตกินข้าว
ตรงไหนคะ
ในนี้เหรอฮะ
นอนข้างในนี้
อ๋อมีหน้า
นี่โต๊ะนี้เลยครับโต๊ะนี้เลย
นี่เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
มามาบุกห้องอาจารย์เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โดนโดนเรียกบ่อยครับ
โดนเรียกบ่อยคุณหลับที่นี่
ใช่ครับ คือมันเป็นเหมือนกับแบบเด็กมีปัญหาครับเลยโดนเรียกบ่อย
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออเฮ้ยคุณเขารู้จักคุณไปทั่วเลยนะอาจารย์ตรงเนี้ยคุณ
ไม่รบกวนไม่รบกวน
เฮ้ย
คุณมาอยู่ที่นี่บ่อยจริงๆนะ
พี่เจมส์ไม่อยู่ที่เข่าไม่อยู่ที่เข่า ไม่อยู่ที่เข่า
ก็คือเหมือนพี่หลังล็อก
มันก็เริ่ม
เหมือนพี่หลัง
เกต้า
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
แล้ว
แต่นี่อยู่ที่เข่า
เอาเอาหัวไม้ไว้ตรงเข่าพลังเสียงคุณเหรอ
นี่ผม discredit ความน่าเชื่อถือตัวเองไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆแต่เสื้อคุณสวยนะเอาจริงตัวนี้สวย
เขาเพิ่งทำเสร็จตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวตอนนี้ครับ
เชื่อไหมว่าเห็นเจมใส่มาแต่ไกลมาแน่วันนี้ได้เสื้อแน่เสื้อหนังด้วยแล้วสวยด้วยเรียบร้อยฮะยังมีมีมีตัวเดียว
มาแน่
ก็ครับ
โอ้
ก็ครับ
จุฑาโอ้โหทันเหรอ
โห
ทันจุฑาเทพเหรอลูก
คุณชายจุฑาเทพพี่เจมส์รหัสอะไรอ่ะตอนเข้าปีหนึ่ง
ตอนเข้าปีแรกเลยครับที่เป็นที่เป็นนิเทศนะห้าห้าครับ
ห้าห้า
เฮ้ยพี่เจมส์รหัสก่อนหนูปีเดียวเองเหรอ
เฮ้ย
ผมเรียนห้าหกแหละผมนี่ห้าห้าหกพี่
รุ่นเดียวกันเหรอเราเพื่อนร่วมรุ่นกันเหรอเนี่ย
Hey brother
เฮ้ยคือเรา
คือ
มหกเจมกับเจนปหนึ่ง
เกิดได้แค่หนึ่งเดือน
เกิดได้หนึ่งเดือน
ไม่ได้ถามมึงค่ะ
แล้วมาถามแล้วบอกหนึ่งหนูเกิดหนึ่งเดือน
เออหันมาตอบหนึ่งเดือน
คือผมมาทำงานมาเร็วใช่ไหมแล้วคนก็คิดว่าอายุเยอะมากอะไรเงี้ยหลังๆมาก็คือมีเด็กๆนะครับมาถ่าย
ไม่ถึงน่าจะโตกว่านะ
อืม
รูปอะไรเงี้ย
อืม
แบบขอถ่ายรูปเอาไปฝากแม่หน่อยอะไรเงี้ย
รออยู่จุดที่แม่หนูชอบ
เอาไปเอาไปให้เอาไปให้แม่ดู
คือใช่เพราะว่าคนที่ดูจุฑาเทพก็คือรุ่นพวกกูเนี่ยแหละ
<laughs>
ใช่บวกลบกูไปพวกงานโรงเรียนมัธยมอ่ะเด็กเงียบเลยนะครูกรี๊ด
ตลก
ตัวเอ๊แปลกๆเว้ย
และนี่ครับคือตึก
ครับครับ
อาร์ บี เอส บริหารธุรกิจของเราครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมบรรยากาศเดิมๆ
อันนี้เหมือนเดิมเป๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
สวัสดีครับอาจารย์
คุณเตะบอลด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่
อ๋อผมให้คุณมาบันทึกภาพคู่กับ
อันนั้นไม่ได้อยู่ใน standee
ท่านี้เอาท่านี้
อันแน่
อยากมี standee ตัวเองที่มหาลัยบ้างอะ สมัยนั้นทำไมเขาไม่ทำให้เราบ้างอะ เป็นไงเขินไหม
เขินดิ ผมว่าเขาเพิ่งยกมาเมื่อกี้แหละ
ใช่เขาแต่เขายังเก็บไว้นะทีมงานแบบว่า
ใช่เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้ยังอยู่ในตู้
เขาไม่ได้ตั้งไว้ตลอดเขายังชั่ว
คอยช่วย
เขายังชั่ว
ตอนพี่เจมส์เรียนเป็นลานแบบอิฐบล็อกอย่างนี้ยังคะ
เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเอามานั่งทำใจพี่
นางงามใจ
นั่งทำใจเวลาออกห้องสอบแล้ว
ครับ
แต่ว่าอาจารย์กวางอยู่นะอาจารย์คณะบริหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดีครับครับสวัสดีครับได้เคยสอนเจมส์จิไหมอาจารย์
สวัสดีครับ
สอนค่ะ
วิชาอะไรฮะ
เด็กเด็กเด็กดีครับไม่มีอะไรเลยแบบว่า
เอช อาร์เอ็มสองศูนย์หนึ่ง
อย่า คุณอย่าเพิ่งรบกวนการให้ข้อมูลของอาจารย์
เด็กดีมากไม่มีปัญหาใดๆ
รีบรีบ
อ๋อครับเป็นไงฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน
ไม่มีไม่มีค่ะน่ารักค่ะ ตามงาน
ตามงานด้วย
ไม่ได้ตามคนเดียวนะ ผู้จัดการก็ตาม
อื
อ๋อ
ม <laughs> เริ่มเอ๊ะ
เออ
อาจารย์ตามด้วยอาจารย์ตามไม่พอ
ผู้จัดการถามอีก
ผู้จัดการก็ตามด้วยเพราะว่าอินนักเรียนคนนี้แปลกๆแล้ว
งานก็ตามด้วย คุณเป็นคนที่ตั้งใจเรียน
แล้วเพื่อนๆก็ปลื้มมากค่ะ
เหรอฮะ
ว่าเป็นเพื่อนที่เอ่อรับผิดชอบ
โอ
อื้
ยตายแล้วตายแล้ว
ม
แต่แววตาพี่เจมส์ดูไม่มั่นใจเลยว่าแบบอาจารย์จะพูดอะไรอ่ะ
เขินเขินเขิน ใจใจลุ้นขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ
เราไปทัวร์กันต่อนะครับ เดี๋ยวจะให้เจมส์จิพาไปช่องทางลับเด็กม.รังสิตจะต้องไปนั่งกัน
ครับ
เป็นร้านกาแฟในมหาลัย
คุณเคยไปหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
คุณต้องบอกเคยไปบ่อย
อ๋อเคยไปบ่อยครับ
นะจ๊ะ จ้าใช่ใช่
ยังไม่ได้ไปเลยบอกไม่เคยไป
ผมเคยไปบ่อยเลยที่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปทางลัดว่าเป็นยังไง
โอเคโอเค
อันนี้มีร้านร้านกาแฟใน
ทำงานส่งให้ทัน
อ่า
มอ
ไหนเนี่ยเหรอ
คุ้นไหมคุ้นพี่เจมส์คุ้นไหม แป๊บนึงยังอึ้งอยู่อึ้ง
ร้านพี่หน่องนี่ไง
มหาลัย
ครับผม
พี่น้องอ่ะ
อืมจำได้
คุณเคยไปหรือเปล่า
ไม่เคยครับจำได้
เออโถจำได้ก็เนี่ยเจมส์จิเขาบอกอยากกลับมาหาพี่น้อง
ใช่ จริงจริงจริง
เนี่ยเขา มันคอนเทนต์มันต่างกันนะกูเนี่ยพาไปดูจุดจีบกันมั่งอะไรมั่งขี้มั่งจุดอะไรมั่ง
อืม พี่เผือกพาไปดูจุดที่ขี้แล้วกางเกงในไปซ่อน
ขี้เอาเกงในไปซ่อนนี่เขาพาไปเยี่ยมอาจารย์ไปไหว้อาจารย์
อ่าใช่ ดูดีแล้วอาจารย์ชมทุกคนเลย
ใช่ของกูมีอาจารย์มารับสักคนไหมล่ะรปภยังจะไม่ให้เข้าค่ะ
เขาเกษียณหมดแล้ว
รปภจะไม่ให้ผมเข้าค่ะ ถามใหญ่เลยมาทำอะไรมาทำอะไรเนี่ย
จำจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
จำไม่ได้ด้วยซ้ำ
มีร้านข้างมอที่
อะไรอีกอะ
อาจารย์ที่มาที่มอเนี่ยบอกว่าเด็กรังสิตส่วนใหญ่ชอบออกไปกินกัน
อ่าใช่
อืม
ให้พี่เจมไปดูซิว่าเคยไปไหม
เคยไหมเส้นทางนี้คุณจำได้ไหม
ใช่ ไม่ได้พี่
<laughs> จำอะไรไม่ได้เลยเขาบอกว่าเด็กรังสิตจะมากินเนี่ยนั่งร้านเนี้ยร้านพี่ยะ
ร้านพี่ยะไง
อืม
คุ้นไหม
มาบ่อย
จริงปะเนี่ย
เอาอีกแล้วจริงปะเนี่ย
อืมเอ้า
พูดไปเรื่อย
ไปไปตึกสิบห้ากัน
<laughs> แปลว่าไม่ใช่แล้ว
งาน
พี่เจมส์ทำอะไรอยู่บ้างอะแบบหลังแต่งงานอะไรเงี้ย
ชีวิตพ่อบ้าน
ชีวิตพ่อบ้านเป็น
เป็น
เอาบ้างครับ
ไงบ้าง
ไงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เหมือนเดิมครับจริงๆก็ไม่น่าแบบรู้สึกมากเลย
แต่เจนเนี้ยเผลอแวบเดียวเจนนี้แต่งกันหมดแล้วนะฮะใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
ใช่พี่หมดแล้ว
บ้าน
เอาจริงๆนะทุกคนแบบว่าขอแทรกนิดนึงก็คือ ผมมาเป็นคนที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังมากเป็นเด็กเนิร์ดอะ
แต่จากเรื่องภาพรวมที่เล่าทั้งหมด
อ่ะแล้วไง
แต่ผมอะแต่ผมอะ
แล้วไงอืมอ่า อืม
เคยพยายามที่จะออกมาเป็น character ที่มันดูแบบเนิร์ดหรือว่าแบบจริงจังแล้วอะ
อืมเป็นไง
อืม
ไม่รอดว่ะพี่
คนไม่เชื่อใช่ไหม
<laughs>
คอนเทนต์ที่เราเล่าหรือพูดออกมา มันไม่ใช่ใช่ไหมคอนเทนต์มันไปหักมุมตอนท้ายมั่งอะไรบ้างคนก็ไม่เชื่อเราสิ
ถ้าไม่เชื่อนะว่าผมเป็นเด็กเนิร์ดจริงพี่ถามเรื่องอะไรก็ได้หนึ่งเรื่องผมอธิบายให้ฟัง
เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริง
แผ่นดินไหว
โอ้ไม่รู้เลยพี่
อะไรวะ
<laughs> ขออีกสักหนึ่งเรื่อง
ปรากฏการณ์ลุงกินน้ำ
อ่าโอเค
อ่า
ไปเถอะเดินดีกว่า
อะไร
เอ้า
วะถามอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้
แล้วพี่เจมส์อินอะไรอยู่ช่วงนี้
ก่อนหน้านี้มีกาแฟแล้วหลังจากนั้นมาเป็นเรื่องของหญ้าเรื่องของต้นไม้
ทำไมต้องเป็นหญ้า
เพราะว่าที่บ้านอยากปลูกหญ้าให้มันสวยๆก็เลยไปศึกษา
แปลว่าศึกษามาแล้วต้องเนิร์ดเรื่องนี้แน่
อืม
เล่าได้แน่
หญ้าที่เหมาะกับการปลูกในหมู่บ้านในบ้านเราเนี่ย
ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่ฮะอย่างสมมติว่าในในร่มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าพวกหญ้าไทเปพวกพวกพวกหญ้าใบที่มันลักษณะให้มันใบใบมันใหญ่หน่อยคือมันไม่ต้องการแดดเยอะ
อ่า
แต่ว่ามันสามารถอยู่ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้หญ้าแน่นๆเหมือนแบบสนามฟุตบอลสนามกอล์ฟอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพวกหญ้านวลน้อยที่นิยมปลูกในไทยพาสพาลัมที่นิยมปลูกกับสนามกอล์ฟอะไรเงี้ยบ้านของผมเนี่ยปลูกพาสพาลัมเนี่ยก็จะดูแลยากต้องมีแสงแดดเพียงพอ
อืม อ่าอย่างนั้นอ่ะอ่า อ่า อืม อืม อือหือ
สองน้ำต้องถึง
อืม
ตัดต้องบ่อยไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง
คือมันยาวเร็วเหรอคะ
โอ้โหดูแลยากจังเลยว่ะ
สามวันอาทิตย์หนึ่งใช่ครับมันยาวเร็ว
ทำเองไหมแล้วตัดเองไหม
ตัดตัดเองทุกอาทิตย์จะครบปีแล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยาว
เอ้ยใช้ได้นะ
ครบปีแล้วครบปีแล้ว
แล้วต้นไม้อ่ะคุณหมดเยอะไหม
ผมไม่หมดต้นใหญ่ๆประมาณแค่สองสามต้นแต่ก็จะหาต้นที่รากไม่ชัยแต่ว่าโตเร็วหน่อยอะไรเงี้ย
เชื่อแล้วว่าเนิร์ดจริง
เฮ้ย
แต่ต้องอายุถึงด้วยคนที่จะเริ่มมาเล่นต้นไม้อ่ะอายุมันต้อง
<laughs>
ถึงวัยหนึ่งด้วย
แต่ว่าผมลอง character นี้แล้วไม่ work มาเปลี่ยน character แบบให้มันดูแบบน่ารักขึ้นดูเฮฮาขึ้นอะไรเงี้ย
ดูทะเลนดูขี้เล่น
เมื่อกี้มีคุณหญิงหีนนามสกุลเหินหาวบ้านอยู่หัวหินใช่ไหมก็มีหลวงหลวงทิ้งเกิดที่สุโขทัยอะไรเงี้ย
ผมพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
บนโลกนี้ผมไปลองหามาแล้วมีประมาณ หกพัน กว่าภาษาแต่ผมก็เลือกที่จะพูดไปเรื่อย
อ่า เป็นเลือกตรงนี้เลือกตรงนี้ละ
ตรงนี้ละ
แต่ภาพพี่เจมส์ที่เราเห็นในทีวีอ่ะ
อืม
เขาดูเป็นนิ่งๆข
เออว่ะ
รึมๆนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบว่า crisis ผมเลยนะในผลงานการแสดงของผม
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบนิ่งๆ
อืม
อืม
แต่พอมาในโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บก็ดูเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็นี่แหละ
ไม่รู้ ผมไม่รู้จะเอา character ไหน
เอาจริงปะฝั่งนู้นมีร่ม
ใช่ ใช่
<laughs>
ตอนนี้หน้ากูร้อนไปเนี่ยฝั่งเนี้ยแก้มซ้ายกูเนี่ย
แต่
ฝ้ากูขึ้นละ
แค่
แก้มซ้ายนี่สักทรงองค์นารายณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแขน
นั่นนั่นแขน
อ๋อ
แขน
บึงสมอครับ
อยากเห็นหน้าฟีดโซเชียลเขาเลยอะ
นี่
เฮ้ยถึงแล้ววะ
วิทยาลัยนิ
ถึงแล้วถึงแล้ว
วิทยาลัยนิเทศศา
ทรมานมากเลย
สตร์ แต่ห้องนี้เย็นนะ
เออห้องนี้เย็น
อ๋อเย็น
เขาเป็น
อันนี้เป็นห้องที่เอาไว้ถ่ายทำภาพยนตร์นู่นนี่นั่นเลยถ้าเกิดอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีแบบอย่างเงี้ยแฮงมาเป็น television ได้เป็นรายการได้เป็นแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้อะไรเงี้ย
อ่าเอ้ยเข้าใจพูดเลยนี่ห้อง control นะฮะด้านบนนี้นักศึกษาของม.รังสิตก็จะได้ฝึกฝึกการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่เพราะว่าอันอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นการจำลองไงว่าเราเรา broadcast ใน
เนี่ยแย่งกันพูดใหญ่
แยกกันเลย
television ไงเข้าใจไหม
แย่งกัน present ใหญ่
มีห้องสวิตช์โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ นี่ก็เป็นเป็นหุ่นที่
ไม่ต้อง
หุ่นที่ฮะไม่ต้องเหรอ
แนะนำไปหมด
แนะนำไปทั่วเลยตอนเนี้ย ไปเดี๋ยวไปดูที่ที่นั่ง
ไปไปนั่งใต้ตึก ที่นั่งใต้ตึกของพี่เจมส์
ที่นั่งใต้ตึก
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะพี่เจมส์
ตรงนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าเขาเป็นแบบเปิดพื้นที่โล่งอะไรเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยทำไม แล้วดู target กูดิ
<laughs> bye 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 ยังทันอยู่เลย
เข้าสู่ช่วงสำคัญและเป็นเป้าหมายที่เจมมาในวันนี้นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องท่าแร่
ท่าแร่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่ว่า
อ่า
ครับครับครับ
เอาที่พี่ได้รับบีฟมาก่อน
อ่า
ไม่บีบเลยนี่ความรู้รอบตัว
เอาตัวอ่ะยังไง
ผมเป็นเจ้าของรายการความไม่รู้รอบตัวเพราะฉะนั้น
โปรโมทอีกอะ
ยังไงครับยังไง
ท่าแร่เนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสักอย่างที่ภาคอีสาน
จังหวัดอะไรครับผมใบ้ให้ไหม
สกสกล
ถูกต้องพี่
อ่าสกลนค
ถูกป่ะ
ถูกต้อง
ร
แล้วก็คนในในอำเภอเนี้ยจะนับถือศาสนาคริสต์
ครับ อ่า
เยอะมาก
อ่าใช่ครับ
และถ้าเราอยากเห็นพวก พิธีการเฉลิมฉลองอะไรในแบบศาสนาคริสต์เนี่ย
อืม
อ่า
ไปที่เนี่ยจะได้ดู
ถูกหมดครับ
นี่
เอ้ย
พี่เผือกเก่งมาก
อ่ะไป
เอ่อก็
แล้วแล้วมันมาสยองขวัญได้ยังไง
ท่าแร่เนี่ยเป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
อืม
อ่านี่ไงนี่ไง
โอ้
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือในพื้นที่นั้นนะจริงๆเขาก็มีการที่เอ่อนับถือผีบูชาผีด้วย
อืม
อันนี้คือเป็น fact เหรอ
เป็น fact เป็น fact เรื่องราวเขาจะเล่าเกี่ยวกับว่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆมันมีเอ่อภูตผีปีศาจ
อือฮึ อืม
ตัวหนึ่งที่แบบว่าได้ถูกทำการแบบกำจัดไปแล้วอยู่ดีๆ
อืม
ดูดีๆ
อืม
ก็มีเรื่องลี้ลับขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีเหตุการณ์ที่ผิดวิสัย
เฮ้ย
ขอพักสักครู่ได้ไหมฮะ
ได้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 โอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะ
ทางเราคิดว่าไม่ใช่อาการของคนวิกลจริตทั่วไป
พี่พอ
ก่อนเหตุการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
คุณเป็นใคร
ผมเป็นบาทหลวงครับ
นี่ไงเห็นไหม
อืม
ชื่อบาทหลวงเปาโลครับ
เปาโล
อันนี้เรียกว่าเป็นเหตุผลหลักๆเลยแล้วกัน
อืม
ที่รับบทเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นบาทหลวงหรือเปล่าบาทหลวงเนี่ยมีคล้ายๆกับเป็นเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ว่าต้องไปเรียนต้องไปทำทุกอย่างเลยนะครับ
เพราะ อืมอืม
อืม
แต่งตั้งให้มามากำจัดปีศาจนี่แหละครับ
การที่พี่เจมส์จะเล่นเป็นบาทหลวงเนี่ยต้องไปเวิร์กช็อปพิเศษกว่าอื่นๆไหมคะ
ใช่ครับก็ผมก็ต้องไปหาไปหาคุณพ่อไปหาไปหาคุณพ่อบาทหลวงนี่แหละครับ
ไปทำอะไรบ้าง ต่อ
เรื่องนี้นอกจากคุณเจมส์จิแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหลายท่าน
ครับ ใช่ก็อย่าง
คุณอยากพูดถึงใคร
พี่เอกก่อนแล้วกันพี่เอกพี่พี่เอกธเนศครับเรื่องราวอ่ะมันเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแบบ
พี่เอก
jump scare แล้วก็มีความแอคชั่นด้วยด้วยความที่แกต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
สุดตัวครับคือผมเห็นแบบต่อหน้าแล้วก็ไปถามพี่เอกพี่พี่เอกอายุแบบหกสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ย
อ่า เออพี่เอกมีแรงได้ไงวะ
แต่เขาแบบว่า ปีนเปินสลิงปีนป่ายแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเล่นเองหมด
อืม เหรอ
แล้วเล่นโหดมากครับเล่น
โอ้
ถัดจากทอมครูซก็พี่เอกนี่แหละอ่าใช่
โหดมาก ใช่ครับผมว่าอนาคตต่อไปใช่แล้ว
มีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาหมอผีไทยกับ
ใช่ครับคุณหมอผี
อืม
บาทหลวงมันมีความแบบขัดแย้งหรือมี conflict อะไรกันไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคนต่อไปก็คือพี่มีนแต่ว่า
พี่มีน
พี่มีนเนี่ยรับบทเป็นหมอเหยาหมอพื้นถิ่น
แต่คนละสาย
แต่คนละศาสตร์
คนละสายคุณเป็นบาทหลวงเขาเป็นแบบหมอกึ่งกึ่งหมอผีท้องถิ่นหน่อย
ใช่ ใช่
ความดุเดือดของเรื่องที่แบบต้องไปดู
อ่ะ
เหมือนกับ เราขับรถไปแบบไม่รู้ทางนะ
อืม
แล้วมืด
มืดด้วย
แล้วน้ำมันหมด
อืม
อืม
เอาแล้วไงต่อนี่ฟังอยู่เนี่ยน้ำมันหมดแล้วไงลงจากรถ
เราไม่รู้จะทำยังไงอะ
อ๋อ
แม่งน่ากลัวมากๆอ่ะหมายถึงว่าคือทุกอย่างมันดู
อ่าอ่าอ่าสถานการณ์สถานการณ์
คือมันดูเหมือนกับแบบสิ้นหวังไปแล้วอะ
โอเค
สยองขวัญจัดๆเป็นแบบ jump scare แล้วก็
jump scare ด้วย
หลังจากนั้นมาพอพี่บอกว่าอะไรนะลงรถ
ลงรถลง
อ่า
ปุ๊บ
รถปุ๊บปุ๊บแล้วจะไปไหนต่อมืด
ลงรถปุ๊บ กลายเป็นรถไฟเหาะเลย
โอ้
โอ้
โหอย่างนี้เลยอ๋อ
จะตัดยังไงวะ
เออได้ได้ไหมพวกนี้
พี่เจนพี่เจน พี่เจน
พวกนี้ข้อมูลถูกอ้าว
พี่เจนผมไม่เอาละ
อย่าเพิ่ง
เอา
คุณไม่ไม่ไหวแล้ว
ท้อดิอีกนิดเดียวเองเราเรากำลังจะได้ครบถ้วนแล้ว
ไม่เอาเอา เออพี่พี่มา
เออ
มีซีนไหนที่ชอบไหมในภาพยนตร์เรื่องท่าแร่
จริงๆเยอะครับแต่ว่าผมเอาซีนที่แบบว่าน่าเล่าแล้วกันเป็นซีนในโบสถ์ร้างครับผม spoil เลยนิดนึง
เฮ้ย
สามารถระเบิดโบสถ์ร้างนั้นได้เลย
เป็นสีสอยเข้าหรอก
ฮะ
<laughs> มันเป็น
มันเป็นของ
ภาพยนตร์สยองขวัญแอคชั่นครับแต่ว่าไอ้บทล้างนี่หมายถึงว่าคือเราสร้างมันขึ้นมา
สร้างนะสร้างนะ
อ๋อ
เราสร้างมันขึ้นมาสร้างมันขึ้น
เขาถึงกับระเบิดโบสถ์แล้วเหรอตอนเนี้ย
ระเบิด เฮ้ยเป็นฉายาแล้วนะคุยระเบิดโบสถ์
คนคนนี้โหดจริง
โหดอะ
สุดทางอ่ะ
ถูกต้อง
พี่คุยเขาเอาหมดผมบอกเลยคนนี้คือผมไม่ดูหนังผีด้วยประเด็น
ใช่ใช่
เฮ้ยตอนถ่ายมีเจออะไรแปลกๆไหมมีเจอผีเจออะไร
โอ้โห แล้วคุณไม่กลัวแย่เหรอแบบยืน standby รออยู่อย่างเงี้ย <laughs> พยักหน้าเบาๆกลัวพี่
ผมเป็นคนไม่ดูหนังผีเพราะว่ากลัวมากแต่ว่า
แต่ต้องไปถ่าย
เรื่องมันเรื่องมันน่าสนใจเกินไป
อืม
อืมอืม
เกินไปจนกว่าที่แบบเราจะแบบไม่รับอะไรเงี้ยด้วยความที่
อืม ทำไมอ่ะลุ้นเนี่ยเนี่ย
จริง
อุจจาระจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเร็วๆ คือลุ้นบิดไปหมดแล้วไส้กูอ่ะ
เออเออเออ
เราต้องสื่อสารกับคนที่เป็นเหมือนเจมส์จิกลัวหนังผีคุณต้องเอาคนเหล่านี้เข้าไปดูให้ได้
อืมอืมอืม เออ มันมีแบบอะไรเรื่องของอะไรที่แบบว่าน่าติดตาม
จะมีเรื่องของความเชื่อที่มัน ที่มันขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเอาคนนี้เอานี้
อ้าวต่อต่อต่อหน่อยต่อหน่อย
คือนอกเหนือจากความอ่ะให้ใครพูด คือนอกเหนือจากความน่ากลัวเนี่ยผมว่าเรื่องที่น่าสนใจคือการ
เออ
cross culture กันของ
อ่
อ่า
สองความเชื่อ
าใช่ครับ
นี่
เจมส์จิกับมีนเฮ้ยมีเฮ้ย
เอ้ย
แล้วมันแล้ว
วายเปล่าวายกันเปล่าเอ้ย
ไม่
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เป็นบาทหลวง
เอาไม่ไม่เหรอไม่รู้
เป็น
ไว้
ไม่รู้
บาทหลวง
ไม่รู้ก็ปูมั่วเลยไม่รู้ไงไม่มีนะไม่มีนะอ่าโอเค
เอาจริงป่ะ
เอางี้
เอาจริงนะคือท้อว่ะรายการเนี้ย
พอไหมพอไหม
ท้อจริง
เออเดี๋ยวค่อยดูตอนเขาตัดออกมามันดี
คือเอาเอาจริงเลยมั้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ดีสุดคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า อ่า ตรงไหน
เปิดรายการถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ใช่เป็นมาน่า
คือคือเอางี้สมมุติถ้าเกิดว่าที่พี่ถามว่าจะทำยังไงเพื่อให้คนไม่ดูหนังผีแบบมาดูอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือตอนแรกในหัวที่คิดมาแล้วผมไม่กล้าตอบอะคือมาดูความหล่อผมแค่นั้นแหละคือมาดูความหล่อผมแค่นั้นแหละ
อ่า
พี่คิดว่ามันควรตอบไหมล่ะออกมา
ไม่เราตอบออกมาแล้วแต่เราพูดเมื่อกี้แล้วก็คือตอบออกมาแล้วมอนร้องอู
ฮะ
มอน
พี่ม่อนขอโทษ ไหนๆก็พาผมเดินแต่หน้ามหาลัยมาเนี่ยก็ช่วยรับอะไรแบบนี้หน่อย
มอนร้องอู
โอเคโอเคอ่ะฝากเรื่องนี้เรื่องอะไรติดตามไปดูได้ที่ไหน
ขอบคุณมากพี่เจมส์
ดูที่โรงดิ ดูไหนอะดูที่ไหนไปดูที่ท่าแร่เลยเหรอหรือไงก็ในโรงภาพยนตร์
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องท่าแร่ด้วยนะคะ
เอาฝากเองเลยเหรอ
ให้มันจบ
ให้พระเอกเขาฝากให้พระเอกเขาฝาก
ให้มันจบ
ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์ท่าแร่นะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแอคชั่นที่ผมว่ามีความหลากหลายแล้วก็มีเรื่อง
ครับ ครับ
culture ที่มาผสมก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปประสบพบเจอความน่ากลัวด้วยกัน
โอเค
ที่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่เจ็ดสิงหานี้ครับ
เจมส์ปิดรายการสวยๆหน่อยวันนี้เจมส์จิอุตส่าห์มา survey กับเรา
เออผมอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาปิดรายการออนไลน์แล้วทำไง
อ่าไปปิด
คือคือผมมาปิดได้แต่แต่แต่
แต่แบบทีวี
ทีวี อ่ะทีวีผมปิดให้ดูนะ
อ่าได้ได้
อ่า
แล้ววันนี้นะครับก็ขอบคุณแขกรับเชิญมากนะครับพิเศษคนนี้ของเจมส์จิรายุนะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องท่าแร่ด้วย
ครับ
อ่าถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ก็ลาไปก่อน
ครับ
เทปหน้าเจอใครมาเจอกันมาดูกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
อันนี้คือแบบทีวีอ่าออนไลน์
อันนี้อันนี้ทีวีทีวี
โอเคแล้วก็รอบหน้าไปไหนเจอกันค่ะบ๊าย
ก่อน
บ๊ายบาย
บาย
โอ้โห
ออนไลน์ไง
คือง่ายตั้งแต่ถ่ายยันปิดเลยเนี่ย
ใช่ เปิดปิดแค่นี้พอ